เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้กับทีมแล้วนะครับสำหรับกัปตันผู้พันพันเกิดปาดกัปตันทีมขนาดเนี้ยลูกทีมก็จะขนาดไหนนะครับเห็นได้จากการแนะนำตัวของบุมบิมทัชชุออนโมกสีน่ารักทำเอา s i v b เนี่ยเอาไปทำเป็นไฮไลท์เลยนะครับโอเควันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูจังหวะการตบทำคะแนนของพันพันกันเฮ้ยแอดมินไม่ได้พูดผิดนะพัพันตบทำแต้มจ้าบีหลังสุดพลังว้าวไปดูกันเลย Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Angle Cause you're trying wrong. to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long I've heard so much. Your blue eyes fade to grey as you fade away.